Virgin Hits Awards Popular Vote International Artist 2006.
Tata Young
Rain, rain, I'm burning up in here. This drug's about to disappear.
The Black Eyed Peas
Love my love, you love my lady lumps. My hump, my hump, my hump, my hump, they got you.
Pussycat Dolls
Need a man, make it happen. I get up being free. I don't need a man, make me feel good.
Teriyaki Boyz
I can't take her, 'cause she's a heartbreaker. I can't
Fort Minor
I miss you so. Seems like it's been forever.
และศิลปินนะคะ สากลสุดฮิตแห่งปีได้แก่
Tata Young
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากจะขอบคุณนะคะ 95.5 นะคะ Virgin Hits นะคะ ที่จัดงานดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้ทาทาได้รับรางวัลแบบนี้นะคะ <laughs> มีแฟนคลับที่น่ารักของคุณสำหรับทุกเสียงโหวตนะคะ ที่ให้ทาทานะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ทาทารักทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ I love you บ๊ายบายค่ะ
เพลง El Nino อัลบั้ม Temperature Rising เข้าชาร์ตสัปดาห์แรกเป็น New Entry อันดับที่ 34 ใน Hits 40 Bangkok สัปดาห์ที่ 2 จากอันดับที่ 34 ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 25 สัปดาห์ที่ 3 จากอันดับที่ 25 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 และสัปดาห์ที่ 4 เพลง El Nino กระโดดขึ้นมาไกลถึงอันดับหนึ่ง สูงสุดบนชาร์ต Hits 40 Bangkok ซึ่งเป็นเพลงแรกและเพลงเดียวที่ไต่อันดับขึ้นชาร์ตได้เร็วที่สุดแห่งปี
Virgin Hits Awards Fastest Chart Climber 2006 2006 El Nino Tata Young.